อยู่ไหนล่ะ
อาเปาอยู่นี่ อาเปามานี่ come on baby.
Come on, come on, come on. ถอยถอยถอยออกนิดนึงถอยออก
เต็มตัวเต็มหน้าจอเลยนะ
เออ เราไม่ได้เอาไม้มาแต่ว่ามันก็ได้อยู่นะคะ ทุกคนยิ้มนะ โอเค ทีนี้เราจะร้องเพลง Happy Birthday ให้นภันนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดนภันค่ะ น้องเม็ดทรายกับอาเปาก็มา
ค่ะน้องมดกับ
ปีแล้ววันนี้
เดียว
น้องมด
ไปแช็คมาแม่
เราจะร้องเพลง Happy Birthday กันนะคะ
ปีที่แล้วอยู่ครบ
ร้องเพลงเลยไหมคะ
ร้องเพลงเลย
วันนี้ 25 มิถุนายนนภันครบเท่าไหร่คะ
43 ปี
43
ยังไม่แก่ยังไม่แก่ อีกหลายปีอยู่60อ่ะ
ขวบจะย่างเข้า 44 แล้วนะคะ วันนี้วันเกิดนภันขอให้นภันมีความสุขมากๆ เราจะมาร้องเพลงวันเกิดให้นภันนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
1 2 3 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ให้โชคดีสุขีวันเกิด
ใช่อย่างนี้
ที่ประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่น ทำสิ่งใดจงรุ่ล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
นะคะมีความสุขมากๆค่ะ
มีความสุขมากๆค่ะคุณพ่อจุ๊บหน่อย
น่าจะให้แบ่งเงินเนาะ ให้แบ่งพัน
แต่จังนิมให้แบงค์นี้ค่ะ
แต่ยังนิมทุนโชว์ชนอนเยอะ
คุณโชชนอนโย โอเคค่ะ